แน่สวัสดีเพื่อนทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ยังอยู่ในซีรีส์ของสอนเล่น RTA ทีม บยนะ แล้วก็รอบนี้เนี่ยก็อยู่ในตอนที่ หก กันแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้ผมก็จะทำการสอนเพื่อนๆสู้กับทีม RTA ในรูปแบบหนึ่งนะ ที่เพื่อนๆอาจจะเห็นกันบ่อยก็คือทีมสาดนะครับ ทีมพวกนี้เนี่ยน่ากลัวมากนะ ถ้าเกิดเราหยิบ monster รับมือได้ไม่ถูกต้องเนี่ยรับรองเลยว่าเราต้องเสียแต้มอย่างฟรีๆแน่นอนนะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราจะไปดู Presentation แล้วก็ทำความรู้จักกับทีมเหล่านี้กันก่อนนะว่าทีมสาดเนี่ยจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวมาดู Presentation กันเลย สู้สู้ทีมสาดนี่เป็นไง ทีมสาดนะครับมารู้จักกับทีมสาดก่อน นี่ขอหยุดสไลด์ไว้ก่อนฮะนี่คือรูปร่างหน้าตาของทีมสาดนะครับนะ ก็เพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเป็น monster ส่วนใหญ่จะเป็น monster บุกบุกนะ แล้วก็ monster เหล่านั้นเนี่ยจะมีลักษณะเด่นที่ damage ที่ล้นเหลือนะ เช่นตัวของโจ๊กนะโจ๊กลม ตัวของมังกรแสง ไพ่น้ำนะ แล้วก็ที่สำคัญเลยฮะทีมพวกนี้เนี่ยมันจะมากับ buff ดาบนะ สังเกตเห็นว่าด้านซ้ายมือจะเป็นเอโวมืดนะเอโวมืดจะเป็น buff ดาบให้ทีมนะส่วนข้างขวาก็จะเป็นตัวของ monster สี่ดาวนะเป็นคุกกี้สี่ดาวที่มันสามารถ buff ดาบแล้วก็ buff เพิ่ม cri ได้นะครับนะนี่ก็คือตัวอย่างของทีมสาดนะครับนะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนร่วมนะส่วนร่วมที่เราจะใช้เป็นการจัดการของฝั่งตรงข้ามได้นะนี่ก็คือส่วนร่วมของ monster ในส่วนของทีมสาดนะครับ ก็คือเป็นพวก monster damage เนี่ยส่วนใหญ่จะอาศัย damage ที่เยอะ การที่ทำ damage ให้เยอะได้เนี่ยต้องอาศัย cri damage cri damage แน่นอนฮะ พวกทีมสาดนี้ต้องอาศัยความชัวร์นะเกิดสาดไม่ตายก็จะแพ้เอา เขาก็เลยต้องทำ cri rate ที่ หนึ่งร้อย นะครับ เราจะใช้ cri rate ตัวนี้เนี่ยไปจัดการเขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า monster ตัวไหนที่เหมาะกับการจัดการ monster ทีมสาดเหล่านี้นะครับ ไปดูกันเลย monster ตัวแรกที่เราให้นึกถึงนะก็คือตัวของแมวมืดเลย เนื่องจาก monster ที่สาดใส่เราเนี่ยจะมีจะทำ cri rate อยู่ที่ หนึ่งร้อย แล้วก็ตัวส่วนใหญ่ตัวมันจะบางเพราะว่ามันต้องอัด damage นะครับนะ เราก็เลยต้องใช้แมวมืดไปจัดการนะครับ ถ้าเกิดเขาสาด cri ใส่เราเนี่ยแมวมืดจะไม่มีการไม่จะไม่มีทางตายกับการโจมตีที่ติด critical นะ แล้วก็จะทำการโจมตีโต้กลับไปด้วยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ค่อนข้างจะดีเลยทีเดียวนะ ในการหยิบต่อสู้กับทีมสาดนะครับ ก็ในส่วนของรูนแมวมืดนะนี่ผมเพิ่มในส่วนของรูนมาให้นะครับ เพราะว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยบอกว่าเอ้ยพี่แม่งเปิดแต่ monster ไม่รู้เรื่องรูนเลยฮะ ก็คือผมทำคลิปรูนไปแล้วอะเออแต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนอยากให้ผมเปิดผมก็เนี่ยฮะเอามาให้แล้วเนี่ยนี่คือตัวอย่างรูนแมวมืดของผมนะครับนะก็ไม่ค่อยสวยมากฮะจะเป็นดูดเลือดแล้วก็เนเมซิสนะครับ ก็ cri rate ต้องทำที่หนึ่งร้อยนะเพื่ออาศัยการแบบ ความแรงนะในการโต้กลับแล้วก็ cri นะครับนี่ก็คือตัวอย่างนะครับ เพื่อนๆทำให้สวยกว่านี้ได้ เลยนะเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปครับ มอนสเตอร์ตัวต่อไปที่จะต้องเอาไปใช้สู้กับทีมสาดนะก็คือ ดี เค ไฟฮะ แน่นอนฮะ ดี เค ไฟเนี่ยจะมี Passive Skill ที่เลือดมันเนี่ยจะไม่มีทางลดเกิน ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ max เลือดนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่มันจะโจมตีสวนกลับ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีจุดเด่นอยู่ที่ damage ที่รุนแรงนะ นี่ก็คืออีกหนึ่งตัวที่เราไว้หยิบสู้กับ monster ทีมสาดนะครับ เอาไว้สู้กับทีมสาดประเภทไหนที่มันโจมตีแค่ฮิตเดียวนะ เช่นตัวของมังกรแสงอ่ะมันจะสู้ได้ดีครับ เพราะมังกรแสงมันโจมตีฮิตเดียวที่แรงมากๆนะ แล้วก็ถ้าเกิดโจมตีใส่ ดี เค ไฟเลือดมันก็จะลดแค่ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ เพราะเป็น passive skill ของ ดี เค ไฟนั่นเองนะเพื่อนนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดู rune ของ ดี เค ไฟกันเลยนะครับ นี่ก็คือตัวอย่าง rune ดี เค ไฟของผมนะ จะเป็นดูดเลือดเนเมซิสเช่นกันครับ เลือดบวกหลังประมาณ สามพันสามร้อยสามสิบสอง นะ Attack เยอะๆเลย speed ผมทำได้ เก้าสิบเจ็ด นะครับ crit rate หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ก็คือตัวอย่างของ รูน ดี เค ไฟนะ แน่นอนครับเพื่อนๆก็สามารถนำไปปรับใช้หรือว่าลอก rune ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปที่เราควรจะนึกถึงเลย ซิว่าจะเป็น monster ตัวไหน นานะครับผมนะ นานะก็เป็นอีกหนึ่ง monster ที่นิยมเอามาเล่นต่อสู้กับทีมสาดนะครับ เนื่องด้วยตัวมันเนี่ยมีสองชีวิตแล้วก็สามารถเก็บ soul ได้นะเพื่อนนะ แล้วก็ skill สองก็สามารถเกาะแตกหมู่ได้ พอเราเกาะแตกปุ๊บ monster ฝั่งเราไปตีเขา เขาก็จะตายเราก็จะได้ soul อีก เนื่องด้วย monster สาดส่วนใหญ่มันจะบางเพื่อน แค่เราเกาะแตกก็เราไปสกิปนิดหน่อยดีดปิ้วๆเดี๋ยวมันก็ตายแล้ว แค่ให้เรายืนให้ไหวนะ ยืนไหวเปิดเกาะแตกสวนไปดีดไปตีเขาให้ตายตายเดี๋ยวเราก็ได้ soul คืนเราก็จะพลิกกลับมาชนะได้นะครับ นี่ก็คือนานะนะ เดี๋ยวเรามาดู rune กันเลย เดี๋ยวคือ rune ของนานะครับผมใส่เป็น stun แล้วก็โต้กลับนะ stat ไม่ค่อยสวยนะตัวนี้ก็หยิบไปแก้ๆประมาณนั้นนะครับ ผมแนะนำให้มี Attack สัก แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ก็ยังดีนะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเราจะเอานานะไปสู้กับตัวของริวไฟนะ เราจะได้แปะดาบหักใส่ริวไฟได้นะครับ นี่ก็คือตัวอย่าง rune นานะของผมนั่นเอง ก็ถือว่าพอเล่นได้ครับ พอเล่นได้นะ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวของอนุบิลม ตัวนี้เนี่ยก็เป็นตัวที่นิยมหยิบมาสู้กับ monster ทีมสาดเช่นกัน โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีงานลืมกดกอนะ เนี่ยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันมี passive skill ถ้าเกิดตัวมันตาย มันจะเกิดขึ้นมาฆ่าตัวที่ฆ่ามัน อย่าเรียกว่าฆ่าเลยมันจะเกิดขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ใช้ skill สองใส่ตัวที่ฆ่ามัน เนื่องด้วย monster ที่ที่เล่นกับทีมสาดมันจะเป็น monster ที่บางๆ เพื่อนนึกภาพดู โจ๊กสาด skill สามอนุบิลมตาย อนุบิลมเกิดขึ้นมา passive skill ทำงานก็จะทำการโจมตี skill สองใส่โจ๊ก โจ๊กก็จะตาย แล้วก็เกรดอนุบิลมก็จะเต็มมันก็จะสามารถใช้ skill สองฆ่าได้อีกหนึ่งตัว เท่ากับมันตายก็มันเกิดขึ้นมามันฆ่าตัวที่ฆ่ามันแล้วก็ฆ่าอีกตัวนึงได้เลยมันกับมันฆ่าได้สองตัว ฉะนั้นตัวนี้ก็เป็น monster อีกหนึ่งตัวที่คุ้มมากสำหรับการหยิบไปสู้กับทีมสาดนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูเรื่องของ rune ตัวอนุบิลมกันเลยนะครับ อนุบิดลมผมใส่เป็น rune ตัวของดูดเลือดนะ เพราะว่าตอนมันตายมันเกิดขึ้นมาเนี่ยเลือดมันจะมีอยู่นิดนึง แล้วก็ถ้าเกิดมันใช้ skill สองเนี่ยเลือดมันก็จะ เต็มนะครับนะ ก็คือนิยมใช้ดูดเลือดนะ เพราะว่ามันตายมันเกิดขึ้นมาปุ๊บมันจะใช้ skill สองใส่ตัวที่ฆ่ามันปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็เลือดมันจะเต็มนะ ผมก็เลยผมก็เลยใส่ดูดเลือดนะครับ แล้วก็ใส่วิวเพื่อปกป้องการโดนรี skill นะ เผื่อบางทีฝั่งตรงข้ามมันแอบหยิบตัวรี skill ใส่เราเนี่ยเราก็มีวิวก็จะช่วยในการ รอดจากการถูกรี skill ได้นะครับ นี่ก็คือ stat คร่าวๆของตัวอนุวิทย์ลมนั่นเองเอาไปลอกใช้กันได้เลยนะเพื่อน ก็ตัวสุดท้ายที่ผมหยิบนะครับ ก็จะเป็นตัวของคาซันด้าไฟนะ เพราะว่าตัวของคาซันด้าไฟเนี่ยมี passive skill ถ้าเกิดโดน damage ถึงตายเนี่ย ตัวมันจะไม่ตายแล้วก็จะมี buff ดูดเลือดแล้วก็ buff อมตะนะ เอาไว้สวนใส่ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ที่เล่นศาสตร์นะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าปั้นมาใช้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวของ rune นะ โอ้โหลืมลืมแก้ชื่อฮะยังเป็นแมวมืดอยู่ข้างบนอีกนะ เป็น rune คาซันด้านะครับ แล้วก็เป็นตัวของใส่เป็นสองเนมีหนึ่งวิวนะ ก็เอา Attack เยอะๆ crit rate หนึ่งร้อยนะครับ นี่ก็คือตัวอย่าง rune คร่าวๆของตัวคาซันด้าไฟนั่นเองนะ ประมาณนี้นะครับ ในซีรีส์ของสู้ทีมศาสตร์นะเพื่อนนะ เดี๋ยวตอนต่อไปเนี่ยเราจะมาดู replay ตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ replay ตัวอย่างนะครับ ที่ผมคัดกรองมาแล้ว ไม่ได้เปิดมาจาก replay สดแล้วรอบนี้เดี๋ยวมันตีกันนะมันคุยกันหลอนนะครับนะเออ มาดูกันนะครับ นี่ครับ replay นะผมคัดมาสาม replay นะเดี๋ยวเอา replay แรกนะเป็น replay ของคุณเกอร์นะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะ แกก็เล่นทีมไบสันเหมือนเราอะไรนะแกก็เปิดไบสันกิโอนะก็แกเจอกับฝั่งตรงข้ามที่เริ่มหยิบ phase ที่สองเป็นเดมอนนะ เดมอนแสงแล้วก็ตัวของหมวยหมวยมืดหมวยมืดมันต้องคีร้อยอยู่แล้วเพราะมันเป็นมอนตีนะคุณเกอร์แกก็เลยหยิบตัวแก้เป็นแมวมืดฮะแมวมืดก็สู้กับตัว critical ได้แล้วก็หยิบมาเป็นนานะที่สามารถ เก็บ soul ทำสองชีวิตได้นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็หยิบตัวของ โอนิมูชาแสงเขาหยิบมาแก้แมวนะแล้วก็เขาก็หยิบโจ๊กมาสาดอีกรอบหนึ่งนะครับนะ แล้วก็คุณเกอร์ก็เลยหยิบตัวของคาซาด้าไฟมาสวนฝั่งตรงข้ามนะฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีตัวบางๆหมดเลยนะครับ ใน last pick ของคุณเกอร์เนี่ยไปไปได้หลายตัวนะ จะไปอนุบิดลมก็ได้ จะไป คาร์ดไฟก็ได้ไปได้หลายตัวฮะตรงนี้นะเออ แต่ว่าตัวของริวเอ้ยตัวของ ดี เค ไฟไม่ได้นะ ดี เค ไฟเพราะฝั่งตรงข้ามมันตีหลายฮิตนะตายนะครับนะเออถือว่าหยิบได้ดีนะครับ ของคุณเกอร์นะ แต่ให้ผมแนะนำเนี่ยก็คือหยิบได้ค่อนข้างจะดีมากเลย ครับ เอ๊ะผมเปิดเปิดเสียงหรือยังเนี่ยโอ้โทษทีจอเล็กเลยเปิดเสียงก่อนนะ เต็มจอแล้วฮะ นี่ครับต่างฝ่ายต่างแบนออกไปฮะ นี่เปิดมาครับผมนี่เขาก็ buff ดาบครับทีมทีมศาสตร์จะเนี่ยจะเป็นทีมแบบ buff ดาบนะก็ทำ damage ใส่เรานะครับนะ แล้วก็คาซันด้าเข้า turn ครับเพราะคาซันด้าน่าจะเป็นเนเมซิสนะฮะก็เลยเข้า turn ไปนะครับ ก็มาแทงโจ๊กก่อนฮะ ก็ตัวนี้ก็ตีครับ แมวก็จะสวนนะ ก็แมวก็เข้า turn อีกรอบครับ นี่พยายามเก็บไปฮะตัวนี้ก็ตี cri อยู่แล้วฮะยังไงแมวก็ไม่ตายครับเห็นไหม นี่ ก็พยายามเก็บตัวนี้ก่อนนะครับของคุณเกอร์ นี่แมวตายนะเพราะตัวตัวนี้มันตีไม่ cri นะ แล้วก็ใบสารก็สาด skill ไปฮะแล้วก็ได้ X จังหวะนี้ก็ skill สองฮะ ฮาร์ดก็แทงไว้ฮะโอ้โหเรียบร้อยฮะเขาก็เลยยอมไปแล้วนะเพื่อนนะ เดี๋ยวไปดู replay ต่อไปกันเลยนะครับ replay ต่อไปก็จะเป็นของคุณ เนี่ยครับนะคุณฮังกรีนะ เล่นเป็นทีมกลางๆนะครับแต่ว่าเจอฝั่งตรงข้ามที่ศาสตร์ใส่นะเห็นไหมศาสตร์มังกรแสงเนี่ยเขาต้องใช้ ดี เค ไฟในการแก้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันในเกมซิว่ามันจะไหวหรือเปล่านะครับ ถือว่าหยิบได้ดีครับคุณฮังกี้นะหนึ่งทองก็เล่นได้ดีเลยนะเจอเป็น ดี เค ลม เดมอนแสงนะเป็นทีมศาสตร์นะครับเนี่ยเห็นไหมมี buff ดาบหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีมังกรแสงเขาก็แก้เป็นแมวกับตัวของ ดี เค ไฟนะเขาก็แบนจิลลี่ออกนะครับนะ เปิดมาครับผมนะ ดี เค ก็ตีก่อนฮะ buff ดาบครับ ก็ skill ฮะตอนนี้ก็เป่านะครับเพื่อนๆสังเกตดูว่า damage มันจะแรงมากนะแต่ว่าจะไม่เข้า ดี เค ไฟนะเพราะ ดี เค ไฟมีข้อเลื่อนนะ เนี่ยไหมมันจะมี passive ไหม Noble Blood เนี่ยไหมมันจะเป็นข้อเลื่อนนะครับเนี่ยตัวอื่นเนี่ยมันจะเข้า สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นสี่พัน นะครับแต่ตัวของ ดี เค ไฟเนี่ยเข้าแค่ เจ็ดพัน นะ เห็นไหม ทำให้ ดี เค ไฟสามารถพลิกกลับมาชนะได้นะครับ ก็เก็บไปเลยฮะหนึ่งตัวนะครอบครับแล้วก็ skill สามนะ ต่อไปสันก็ skill สามลาด stun อีกรอบหนึ่งฮะ ตีฮะ ตี สบายครับนี่มาหยิบถูกตาชนะเลยนะครับ ถือว่าหยิบแก้ได้ดีครับ แล้วก็ replay สุดท้ายนะเป็นของคุณ อ่า เฮดพิวเฮดพิวคนไทยนะครับเจอกับฝั่งตรงข้ามที่เล่นเหมือนกับเจาะเจาะสาดสานะ แต่ผมก็ให้ว่ามันเหมือนกับเป็นทีมเจาะมากกว่าสาดนะแต่เขาหยิบมาดีครับก็เลยเอามาเป็นตัวอย่างให้นะอันนี้ทีมแอบเจาะนะเดี๋ยวค่อยไปทำคลิปเพิ่มนะครับ นี่จะเป็นแบบเป้าเดี่ยวเจาะเจาะนะอืม ก็หยิบเป็นใบสันนะใบสันตัวของนานะก็ฝั่งตรงข้ามก็เริ่มเป็นตัวครีเยอะๆนะก็เลยเอาแมวมานะครับแล้วก็ใส่ ดี เค ไฟไปแก้นะ นี่เห็นไหมก็แบนตัวนี้ออกครับเพราะว่าตัวของเพียววานิลาน้ำเนี่ยมันสามารถมี skill สองที่ปิด passive เราได้เราจะทำให้จะทำให้ monster passive เราพังนะครับนะเขาก็ต้องเอาตัวของ เพียววานิลาน้ำออกไปนะครับ เขาก็พยายามเจาะใบสันน่าจะเจาะไม่ได้นะครับทันจิโร่แสงครับผม โอ้โอ้โอ้ คนโต้ไปสองครั้งเกือบตายครับ นี่แมวก็พยายามเก็บตัวของทันจิโร่นะ ทันจิโร่ก็เกิดขึ้นมาจาก passive ของวาคิรี่ฮะแล้วก็โดนใบสันย้ำไปอีกทีฮะ ย้ำอีกทีโอ้โหเรียบร้อยแล้วครับ น่าจะลำบากนะเดี๋ยวเขาฆ่าตัวของพัด ก็น่าจะชนะเลยครับเพราะว่า ดี เค ไฟจะแบกได้นะ ดี เค ไฟจะสามารถสู้ monster ที่ที่ตีหนึ่งฮิตได้อย่างสบายนะครับโอ้โหนี่เขายอมเลยนะฮะเรียกได้ว่าหยิบได้ดีครับ ปรบมือ หยิบได้ดีมากครับพลิกมาชนะเขาสู้ไม่ได้เลยนะครับ ก็นี้ก็เป็นตัวอย่างนะตัวอย่างการต่อสู้ ที่เอาไปสู้กับทีมศาสตร์นะครับเนี่ย ให้ว่า replay นี้ใช้ได้เลยครับของคุณเกอร์นะเป็น replay ทีมรับที่ไว้สู้กับทีมศาสตร์ก็คือหลักๆก็คือเป็นการหยิบแก้ครับว่าเขาศาสตร์ประเภทไหนแล้วก็หยิบ monster แก้ถ้าเกิดเป็น monster ที่ศาสตร์แล้วก็ตีหลายๆฮิตก็หยิบพวกแมวมืดอนุบิดลมไปถ้าเกิดศาสตร์ damage หนักเหมือนมังกรแสงจากตัวอย่างนี้นะ ก็แก้โดย ดี เค ไฟประมาณนี้นะครับนะหวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่เล่นรับเหมือนผมนะครับถ้าเกิดเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีครับคนสวยนะเธอชื่ออะไร อยากรู้จักมันนานให้เดินผ่านไปคงจะไม่รู้ จะเข้าไปทักเธอตอนนี้ คงไม่ดีคงไม่ดีใครจะมองว่าเราจะชู้เกินไปหรือเปล่า ก็เพียงแต่จ้องมองกันละลาย อยากได้เป็นเจ้าของต้องทำยังไง